เดี๋ยววันนี้นะคะผึ้งจะเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำขนมมันคลุกมะพร้าวมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ที่บ้านผึ้งปลูกมันไว้เยอะ แม่ก็ส่งมันมาให้ทำขนมนี้นะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรแบบภาคใต้ทำง่ายส่วนผสมไม่ได้เยอะ เพื่อนๆดูคลิปนี้จบทำได้แน่นอนค่ะ เราจะใช้มันสำปะหลังนะคะ ผึ้งจะใช้พันธุ์เหลืองพิรุณนะคะ เนื้อข้างในจะสีเหลือง เราก็ล้างแล้วก็ปอกเปลือกออกให้หมด แล้วก็นำไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง มันสายพันธุ์นี้นะคะ เนื้อจะเหลืองสวยเวลานำไปทำขนมสีเหลืองสวยมาก เราก็ผ่านะคะ แล้วก็เอาแก่นกลางแข็งๆออก หั่นเป็นชิ้นๆนำไปใส่โถปั่น แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไปหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้ แต่สูตรนี้ผึ้งใส่น้ำมะพร้าวนำไปปั่นให้ละเอียด ข้อดีของการปั่นนะคะ เนื้อมันจะละเอียด เทใส่ลงไปในภาชนะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว ใส่เกลือ แล้วก็นวดผสมให้น้ำตาลนะคะ ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน นำไปเทใส่ถาด เตรียมที่จะนำไปนึ่ง เคาะนะคะ ให้ตัวมันกระจายตัวให้ทั่วแล้วก็เรียบ ต้มน้ำให้เดือดนำมันนะคะ ลงไปนึ่ง ใช้เวลาในการนึ่ง 30 นาที ในระหว่างที่เรารอขนมสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำมะพร้าวเตรียมไว้ ผึ้งจะใช้มะพร้าวเนื้อทึบๆกะลายังไม่ดำ เป็นเนื้อที่เหมาะสำหรับการนำมาคลุกกับตัวขนมไม่แข็งหรือไม่อ่อนจนเกินไป ขูดให้เป็นเส้นๆ นำมะพร้าวนะคะ ที่เราขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วไปนึ่งสัก 10 นาทีให้ร้อน ตั้งพักให้เย็นตัวใส่เกลือลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตั้งเตรียมไว้ก่อน ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว สีเหลืองสวยน่าทานมาก ตั้งพักให้เย็นตัวสนิทแล้วก็ตัดขนม เอามะพร้าวใส่ลงไปนะคะ เตรียมไว้ เนื้อขนมมันสูตรนี้นะคะ ผึ้งทำออกมาให้เนื้อเหนียวนุ่มไม่แข็งกระด้าง มีความมันเนียนนะคะ และที่สำคัญเนื้อละเอียด มีความเป็นเยลลี่เลย ตัดขนมนะคะ เป็นชิ้นๆตามขนาดที่เราต้องการใส่ลงไปในตัวมะพร้าว เราก็เอามะพร้าวนะคะ โรยด้านบนอีกรอบหนึ่ง คลุกเคล้าค่ะ ตัวขนมกับตัวมะพร้าวให้เข้ากัน กระจายให้ทั่ว ให้เนื้อมะพร้าวนะคะเกาะติดขนมทุกชิ้น จะได้ดูสวยงามแล้วก็น่าทานมากขึ้น จัดใส่กล่องให้เรียบร้อย ขนมมันคลุกมะพร้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อมันนะคะ สูตรนี้รับรองเลยว่าเนื้อจะเหนียวนุ่ม ไม่แข็งกระด้าง เนื้อจะเป็นเยลลี่เลย เนื้อขนมนะคะจะสีเหลืองสวยของตัวมันสำปะหลังเลยค่ะ เนื้อจะมีความเหนียวนุ่มยืดหยุ่นเหมือนเยลลี่เลย สูตรนี้หวานกำลังดีไม่ได้หวานมาก ทานคู่กับตัวมะพร้าวคลุกที่มีรสชาติเค็มนิดหน่อยเข้ากันอร่อยลงตัว ลองเอาไปทำดูค่ะ